ใคร ใจเป็นเราเราเป็นใจไม่ไขว้เขว ใช่เกะกะระรานพานเสเพ เป็นลิเกใช่เป็นโจร ปล้นเขากิน
สัญญาณการแสดงของสุดยอดลิเกไทย ทีมงานของพระเอกม้าทองคำศรราม น้ำเพชรเริ่มขึ้นแล้วครับท่านผู้ชม
พระเอกมนต์รักในดวงแก้วสร้างสรรค์ผลงานนั้นเอาทีอีกแล้วครับท่าน
เฮ้ฮัชชา ศรราม น้ำเพชร แสดงแล้วจ้า
ฮัทเชย
มาแล้วจ้าใครมา
กองทัพขุนพลลิเกไทยทีมงานของพระเอกซุปเปอร์สตาร์ม้าทองคำศรราม น้ำเพชร แสดงแล้วจ้า
พร้อมด้วยทีมงานพิพาทรับรองของคุณสมานดุลจันทร์ระบบเสียงเอกลาภและแอนซาโมรักการไฟฟ้าบ้านจำปารออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองร่วมทีมงาน
สลามาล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 า
ฮัท
ศรราม น้ำเพชรทำการแสดงแล้วจ้า
แม่ตา
สวยสวย
คนไหนสวยจ้า
สาวบ้านแหลมสวยสวย
จริงปะเนี่ย
ไม่เคยหลอกใคร
ไม่โกหกกันนะ
จริงๆจ้ะ
ว้าว
ศรรามมาแล้วเจ็บเจ้าเสียจ้าผู้สาวน้ำเพชรก็มาอย่าเพิ่งหนีหน้า
มาแล้วจ้า
พระเอกเพชรร้องก็มาพร้อมความสุขใจให้แต่หญิงแต่ชายบ้านใครใครแม่จ๋า
ผลงานหลากหลายมากมายความท่านจะไปแต่สีตาการมีงานแล้วรีบจัดหาไม่ผิดหวังหากท่านยังให้ความเมตตาเราต้องคุ้มค่าอีกราคาถูกใจ
ทั้งมาตรฐานผลงานงดงามมาดูน้ำเพชรศรรามจากใจทุกข์และสุขสดใส ไม่ผิดหวังหากท่านยังให้ความเชื่อใจมีงานครั้งคราวใดรีบจัดไปแม่จ๋า
เรารับประกันน้องพี่ด้วยแสดงฉันดีแต่สีก็สุด
สวยงาม
เรียกก็รับการมาขอความศรัทธารับเราต้องคุ้มค่าอีกราคามาไม่แพง
มาตรฐานลิเกไทยฟอร์มยักษ์จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาศรราม น้ำเพชรแสดงแล้วจ้า ทั้งมาตรฐานผลงานงดงามมาดูน้ำเพชรศรรามจากใจทุกข์และสุขสดใส ไม่ผิดหวังหากท่านยังให้ความเชื่อใจมีงานครั้งคราวใดรีบจัดไปแม่จ๋า
ศรรามก็รับประกันน้องพี่แสดงฉันดีแต่สีก็สุดทันตา
สุดยอด
เรียกศรรามกลับมาข ความศรัทธารับเราต้องคุ้มค่าอีกราคาไม่แพง
สนับสนุนโดยสมุนไพรไบโอแลกบริษัทเฮเวอรี่ดีไลท์ศรรามซีฟู้ดและอยากสวยอยากใสต้องใช้มาร์ค SPM ครับ
ขอบคุณอีกครั้งเสียงปรบมือจากพี่น้อง มอบให้กับศิลปินในทีมงานของศรราม
ขอบคุณสายตาพ่อศิลปินในทีมงานครับ
น้ำเพชร
โย่
ศิลปินเราไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทน นอกจากการแสดงและยกมือไหว้ ขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดวัดต้นสนขอบคุณเจ้าภาพในช่างบุญมี บ้านประดิษฐ์นะครับ และสำหรับช่วงนี้ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับท่านผู้ชมที่เคารพ ทีมงานมีภาพรับร้อง ของคุณสมานบุญจันทร์ ระบบเสียงเนกราบและเอ็นซามรการไฟฟ้าบ้านจำปารออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองร่วมทีมงาน พระเอกมนรัก นางเอกดวงแก้ว ร่วมกันกับการแสดงกับพี่น้องที่ชม ในท้องเรื่อง
อเนกลาภกราฟิกเต็มใจจัดเสนอ
ซุปเปอร์สตาร์วงการลิเกไทยพระเอกมาทองคำศรราม น้ำเพชรขอจูงมือท่านผู้ชมมาสู่เกียรติเข้าสู่มิติการรำการร้อง มิติความสวยงามด้านหน้าเวทีพระเอกมนรักนางเอกดวงแก้วเป็นผู้กำกับผลงานการแสดงเสนอ ในท้องเรื่อง
เสน่ห์ นางห้าม
เสน่ห์นางห้ามครับกำกับการแสดงโดยพี่มรักในดวงแก้วรวมโดยสุดยอดปฏิภาณบริหารร้องของคุณสมานบุญจันทร์ระบบไฟแสงสีเวทีสุรางการจากมรักและซาวการไฟฟ้าบ้านจำปาหลอร่วมทีมงานเชิญครับไปสู่ผลงานด้านหน้าเวทีจากทีมงานศรราม น้ำเพชรได้นะบัดนี้
อ้าว
เย้
อ้าว
เย้ เย้
และสำหรับฉากแรกของค่ำคืนนี้ พบกับ พระเอกที่ชอบตกเป็นข่าว นี่ครับเป็นครั้งแรกครับตามหลักต้องออกดึกครับนี่พระเอกน้องเอสเพชรดารา ออกกันฉากแรกเลยสำหรับในคืนนี้จากท้องเรื่อง เสน่ห์นางห้ามนะครับ
เหรอ
เหตุการณ์ในท้องเรื่องจะเป็นไปอย่างไรครับ คุณมนรักคุณดวงแก้วครับกำกับการแสดงกับพี่น้องได้ชม สำหรับพี่น้องที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านนะครับ คืนวันนี้ศรราม น้ำเพชร แสดงอยู่ที่วัดต้นสนอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีครับสำหรับคืนวันนี้ ใครเข้ามาชมไลฟ์สดช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับพี่น้อง
องค์ราชบุตร แก้วฟ้า เดี๋ยวนี้ต้องมา คิดหนัก หัวใจพระเริ่ม มี รัก ให้คิดหนัก เหลือล้น แอบรักไม่ห้าม นางห่วง มันทำให้สวงสู้ซา เธอชื่อว่าสุ นันทา แอบรักแก้วตา แต่ต้น แม่สุนันทา หน้าขาว สวยจริง ลูกสาว ทรงพล
หนูรับรางวัลกันก่อนครับ ขอบคุณนะครับ
ครับ
สำหรับทางด้านรางวัล
ครับ
ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับไม่ผิดกฎหมายใครจะลอกเลียนแบบก็เชิญเลยนะครับ กราบขอบคุณนะครับ ชมการแสดงกันต่อไปเลยนะครับ
เราราชบุตรแก้วฟ้า เป็นราชบุตรแห่งแผ่นดินชัยปราการ มีน้องชาย นั่นก็คือแสงมณี และก็น้องหญิงรัตนาวดี วันพรุ่งนี้เช้าจะเป็นวันสำคัญที่สุด เพราะว่าจะมีการเปิดใบพินัยกรรมกันขึ้น ไอเราแก้วฟ้านะไม่สนใจหรอกว่าใครจะได้ขึ้นครองราชย์ แต่ว่าสี่ห้องหัวใจของแก้วฟ้า ทุกวันนี้ แอบไปรักไม่ห้ามนางหวงสุนันทาเข้า แต่ว่าเราได้ตั้งกฎขึ้นมา ให้สุนันทาเป็นถึงแม่ห้ามนางหวงเลย ลืมไปว่าเราก็ไม่มีสิทธิ์เหมือนกัน วันนี้เป็นวันดี ได้ข่าวว่าสุนันทา ไปลาวหญิงรัตนาวดีจะเดินทางเข้าไปในเมืองหลวง แล้วไปลา จะกลับไปหาพ่อเป็นโอกาสดีของเรา เราก็กล่าวว่าเดี๋ยวจะไปดักบอกรักสุนันทาซะกลางทางเอาสุนันทามาเป็นเมียเลย ความเอ่ยความรัก เอ่ยปากอุรา รักเจ้า สุนันทา เอ่ยยอดยาใจ หัวใจหมาย เพียงเอ่ยเคียงชิดไกล หัวใจมันลำร้องเอ่ยต้อง ไปเจอ
ชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้องจากท้องเรื่อง เสน่ห์ นางห้ามครับ และสำหรับฉากต่อไปจะพาพี่น้อง พบกับ พระเอกบ้านสามปอ พระเอกน้องบิ๊กอเนกราบนะครับ พระเอกพี่ชายน้องเบล พี่ชายหลวงพี่บอล นี่ครับ ทายาทของตุ๊กแกทอง
ต้องมากลัดกลุ่ม ไอ้หนุ่ม ทนง หัวใจลุ่มลง เรื่องรัก อยากเข้า วิวา สุนันทาเสียนัก หัวใจสมัคร หมายมัน อยากเคียงคู่ อยู่ร่วมยาว อยู่กับ แม่สาว สุนันท์
พอออกมาฉากสองก็มีความรักซะเลยนะคุณนะ
คนมีความรักผิดตรงไหนล่ะไอ้บ้าฮะ แหมเป็นเรื่องธรรมชาติ ฉันเองนะว่าขุนทนงจ้ะ
ฉันเองไม่ชื่อว่าขุนทนวยจ้า
ทำไมต้องมีขุนด้วย
ก็ทนงเป็นเพื่อนกับทนวย ว่าไงเรานงของหน่วย
เฮ้ย มึงนี่ต้องเอามารวมตลอดเลย
เอาก็มันชื่อของจองกันอะ
นี่ รู้ไหม
อะไรอีกอ่ะ
ฉันขุนทนงเนี่ยรับราชการกับองค์แก้วฟ้า มาเป็นเวลาหลายปี
ใช่
ตำแหน่งหน้าที่ก็ไม่เคยน้อยหน้าใคร
ใหญ่โตที่สุดเลยเหรอ
ใหญ่ที่สุด
ไปถึงอะไรวะ
ทหารเลี้ยงม้า
โอ้
เอารางวัลกันก่อนครับ
นี่ไง
ไปรับรางวัลก่อนทหารเลี้ยงม้า
ไม่ใหญ่ยังไงอะฮะม้าทุกตัวต้องผ่านการพัฒนาของกูมาก่อน
เฮ้ย
ขอบคุณนะครับ
ไอ้ขุนมึงพูดให้ดีนะพระ
การดูแล ต้องดูแลคนครับ
นัดมันไม่เดินมาละ
ขอบคุณครับ
คุณพี่สาวนะครับคุณป้าต่อย ครับ
เราเดินมาเขาไม่ให้เขาต้องให้เขาเกรงใจมึง
นะครับคุณแม่แดงด้วยนะครับ
ครับผม
หรือว่าขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณป้าต่อยด้วยครับ
ขอบคุณครับครับ แม่แดงนะครับ
แล้วก็คุณแม่แดงด้วยนะครับ
ครับ
เห็นไหมล่ะเขาเกรงใจมึงป้าต่อยเลยต้องให้เพราะมึงเดินมานะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
รอแป๊บนะ
รับให้เต็มที่เลยขุน
ขอบคุณครับ นานๆมาที ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับ
เวลาสักครู่นะครับ
ทางด้านรางวัลนะครับที่มอบไปกับพระเอกน้องบิ๊กของเรานะครับ
ครับ
ขอบคุณอย่างสูงเลยสำหรับพี่น้องที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับเก้าอี้เพียงตัวละ50 บาทนะครับ
นึกว่าหมดแล้วมัน
สอบถามคณะกรรมการดูนะครับตรงไหนที่ยังพอมีว่างอยู่นะครับ
ทหารเลี้ยงม้าแต่อย่างฉันเนี่ย มันก็มีความรักฉันก็เป็นคนเหมือนทุกคนทั่วไปนะ เกิดเป็นชายไม่เจ้าชู้ก็เหมือนงูไม่มีพิษถูกไหม
โอ้โห
นี่ แอบรักไม่ห้ามนางหวงสุนันทา
โอ้โห
ลูกธนาพญาทรงพลน่ะ
ไอ้ขุน กูว่ามึงเปลี่ยนใจไปรักสาวคนอื่นเถอะว่า
เฮ้ยไม่ได้คนเราเนี่ยฉันเป็นคนรักเดียวใจเดียวมุ่งมั่นผู้หญิงคนไหนก็ต้องคนนั้นคนเดียว
เฮ้ยแต่พ่อสุนันท์เขาดุนะท่านนะเขาดุมากเลย
มึงไม่เคยได้ยินโบราณไง
เขาว่าไง
อยากได้ลูกเสือก็ต้องเข้าถ้ำเสือ
โอ้โห กูว่าโดนเสือกัดตายใช่มั้ง
เฮ้ย ถึงจะกัดตายเพราะความรักฉันก็ยอมตายวันนี้ได้ข่าวว่าสุนันทาเนี่ยนะ
ทำไมอีกอะ
จะกลับบ้านลาราชการตั้ง7 วัน แล้วทางกลับบ้านสุนันทาต้องผ่านหน้าบ้านเราอะ
มึงพูดอย่างนี้แสดงว่าจะไปดักเจอเขา
เดี๋ยว ไปดักรอสุนันทาเลยวันนี้จะบอกความในใจให้สุนันทาได้รับรู้ว่าฉันเนี่ยรักสุนันทาเดี๋ยวถ้าตอบไม่ดีได้เห็นดีกับฉันแน่ ไปเดี๋ยวไปด้วยกันคนเรานะถึงมันจะต่ำต้อยเนี่ยแต่มันก็อยากจะเด็ดดอกฟ้า ไปลองดู
เราก็กล้าบอกเขาหน่อยก็แล้วกัน
มันต้องอย่างนั้น
เดี๋ยวกูไปก่อนนะคุณนะ
ห่วงใจ ไอ้หนุ่มหลุมเรา อยากเห็นหน้าสาวไกลๆอยากเจอจริงๆจากใจ โอ้แม่สามวัยอยากได้ทายทัก หา อยากได้น้องมาเคียงคู่แม่โชมพระทู เป็นคู่ของข้า จะรีบเก็บเงินไปขอ ถ้าน้องยังรอพี่ก็จะมา ไปดักรอสุนันทาก่อนเดี๋ยวจะไม่ทันเวลา
ชมการแสดงกันต่อไปครับท่านผู้ชมที่เคารพ และสำหรับจากต่อไปพาพี่น้อง